หนึ่งใน Achievement ที่ได้ยากที่สุดในเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่านั่นก็คือ Achievement Teamwork Achievement นี้จำเป็นจะต้องไปถึงคืนที่ เก้าสิบเก้า ให้ครบ ห้า คน
ใช่แล้ว และในวันนี้พวกเราก็มีห้าคนพอดี
ถูกต้องและ เอ็น เจ
แล้วเราจะช้าอยู่ใหญ่ ฉันว่าถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีไหมล่ะ
ไปลุยกันเลย ห้า คนฉันหวังว่าพวกเราจะอยู่ครบ เก้าสิบเก้า วันนะ
ฉันว่าถึงแน่ๆ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจพวกเราด้วยล่ะไปเลยไปเลย
ไปเลยจะวุ่นวายแค่ไหนกันเนี่ย let's go โอเคเอาแหละมาเริ่มกันเลยลุยกันเลยทุกคน
งั้นฉันจะทำหน้าที่ช่วยหาอาหารให้กันแล้วกัน
ฝากหาขากระต่ายด้วยนะ เอ็น เจ
โอเค เอาล่ะงั้นฉันจะฟาดกระต่ายเข้าให้โอ้ยยังไม่เจอเลยอย่าอุ้มกระต่ายแล้วคราวนี้ต้องหาอีกเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหเราเล่นกันห้าคนนั่นหมายความว่าเราต้องการอุ้มกระต่ายถึงห้าอันเลยนะ เอ็น เจ
โอ้ยเยอะสุดๆไปเลยนะเนี่ย
หน้าที่ assassin เป็นของเธอเพราะฉะนั้นอ่าฉันฝากเรื่องการหาขากระต่ายได้หรอ
โอเคมันก็โอเคอยู่หรอกแต่ว่าโอ้กำลังจะพูดเลยว่าฉันจะไปช่วยเด็ก
โอ้ใช่เธอต้องไปช่วยเด็กด้วยนี่นะ
ในเมื่อวันนี้เรามีประชากรเยอะขนาดนี้งานให้พวกนั้นหาอุ้มกระต่ายไปแล้วกัน
โอเคแล้วก็เรื่องการตัดไม้เนี่ยพวกนั้นก็คงจะทำกันอยู่ใช่ไหมอ่ะ
ฉันก็คิดว่าจะเป็นแบบนั้นเดี๋ยวนะฉันหลงทิศทางแล้วนะเนี่ยต้องไปทางไหนเนี่ย
เฮ้ย เอ็น เจ อย่าเพิ่งหลงเดี๋ยวฉันครับครับอ่าครับ
หลงแล้ว
map ให้ก่อนเลย
โอ้ ยขอบคุณอย่างยิ่งเอาล่ะงั้นเริ่มสำรวจเลยดีกว่าโอ้ยป่านี้มันก็มืดเหมือนกันนะเนี่ยชิกกี้
นั่นสินะเฮ้ยเมื่อกี้นี่มีคน craft map ไว้แล้วแฮะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าตาคุณคุณเจอแล้วนี่นา
โอ้โหเจอแล้วโอเค
โอ้ยรอบนี้อยู่ใกล้มากเลยอะชิกกี้
อย่างน้อยๆเราก็ได้เด็กคนแรกสินะ
นี่นี่นี่
เอาแหละเหมือนทุกอย่างจะไปได้ด้วยดีนะ
ฉันก็คิดว่ามันน่าจะได้ด้วยดีอยู่นะ
มีหลายคนเนี่ยมันค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารแล้วก็แบ่งงานกันอยู่แต่ว่ามั่วๆไปก็ก็ก็คงไม่เป็นไรใช่ไหมเป็นไงบ้างอ่ะ
โอ้ชิกกี้ ฉันต้องการ map level สองเพราะฉันไม่สามารถจะเข้าไปเปิดกุญแจได้
เฮ้ยจริงเหรอโอ๊ยรอแป๊บนึงนะฉันกำลังจะเอาไปยัดเลย
โอเคงั้นฉันมาเปิดกล่องตรงนี้ก่อนกันแล้วกันที่จะเป็นไปได้ถ้าได้เข็มทิศนี่ก็จะ perfect เลยนะเนี่ย
เอ็นเจรอแป๊บนึงนะฉันตัดไม้อยู่ขออีกต้นเดียว
หน่อยนะชิกกี้นายเนี่ยค่ะทำตัวมีประโยชน์บ้างสิ
ฉันมีประโยชน์ที่สุดแล้วตอนนี้ยอจุบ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 โอเค
โอ้ยเห็นไหมมืดแล้วเนี่ย
ไม่ต้องห่วงคืนแรกสบายใจได้เจ้ากวางมันไม่ตาม
โอเค งั้นขอไขกุญแจเก็บตรงนี้ก่อนมาแล้วจ้า มาแล้วไม่ต้องร้องนะเอาล่ะจะช่วยเด็กคนแรกได้แล้ว
เยี่ยมเลยแล้วเหมือนคืนแรกเนี่ยฉันจะได้เตียงมาอยู่นะโอเอ็นเจฝากเก็บเหล็กมาสักหกชิ้นได้ไหมอ่ะ
ว้าเจ๋งเจียว ได้เลยชิกกี้ตอนนี้ฉันได้มาแล้วอยู่เอิมนิดหน่อยกระเป๋าฉันก็เต็มแล้วอะ
ฉันต้องการเหล็กหกชิ้นด่วนๆเลยตอนนี้เอ็นเจ
ฉันกำลังกลับบ้านไปอย่างด่วนเลย
เอามายัดเครื่องเลยเอ็นเจด่วนเลยด่วนเลยเราจะครับเตียงสองเตียงในคืนแรก
โอ้ยชิกกี้นายกดดันฉันโอ้ยแล้วทำไมน็อตมันหมุนอย่างนี้เนี่ยเก็บไม่ได้
เฮ้ยเอ็นเจทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปไหนเอ็นเจ
โอ้ยอย่ากดดันฉัน
เร็วเข้าห้าอันหรือเปล่าถึงห้าอันไหม
ฉันไม่แน่ใจถึงไหมอ่ะฉันเก็บได้เท่าที่ไหวนะสิ โอ้ใครโรยผงชูรสอยู่นะ
โอ้ยไม่ถึงเธอเธอเธอใส่ไปหรือยังใส่ไปแล้วเหรอ
ไม่ถึงอ่ะ ใส่ไปแล้วนะ
เฮ้ย
ขาดอีกเยอะไหมชิกกี้
ขาดอีกสองอันเองเอ็นเจ
อุ้ยจะไปหาที่ไหนเนี่ย
จะไปหาที่ไหนเนี่ยตอนนี้จะไปหาที่ไหน
เออฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้อยู่นะบ้าน
บ้านนี่บ้านบ้านบ้านที่เปิดไปแล้วเอ็นเจ
เออ
เธอคิดว่ามันจะมีไหมอะ
นี่ไงชิกกี้
ได้สองอันหรือเปล่า
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแถวนี้
หาหน่อยหาอีกหนึ่งหาอีกหนึ่ง
หาเจอบ้านเจอบ้านเจอบ้านบ้านนี้จะมีไหมเนี่ยมีคนเปิดไปแล้วโอ้เจอแล้วเจอแล้วเอ็นเจ
อู้สวยฉันกลับแล้วฉันกลับแล้วฉันไปแล้วฉันไปแล้ว
จะกำลังไปจะกำลังไปจะกำลังไป
ไปเลยปูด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 
จะทันตอนเช้าไหมเนี่ยจะทันไหมจะทันไหม
เฮ้ยอย่ากดดันชิกกี้
เอ็นเจไปถึงปุ๊บโยนลงเครื่องเลยนะ
ลงเครื่องเลยโยนแล้วชิกกี้
มาแล้วมาแล้วโอ้มีคนหามาแล้วนี่นะจริงๆมันพอตั้งนานแล้วเอ็นเจ
โอ้เร็วเร็วครับเร็วครับเร็วว่างว่างเร็วเร็วเช้าแล้วชิกกี้เช้าแล้วให้ตายเถอะ
นี่โป้โอ้
ทันไหมเนี่ย ว้าย
เรียบร้อยดูฉันวางเตียงสีเฉียงขนาดนี้
โอ้ โอ้ยไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อน
แบบนี้คือถือว่าทันใช่ไหม
ฉันไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอ้ทันทันทันคูณตั้งสี่อะ
โอเคคืนที่สองคุณลุงเขาจะมาใช่ไหมฉันยังไม่ได้อุ้งเท้ากระต่ายเลยอะ
โอ้ยฉันก็ยังไม่ได้ฉันฝากด้วยได้ไหมอะ
เอางั้นก็ได้เดี๋ยวฉันหาก่อนนะ
เอาแหละเราต้องการเหล็กแล้วก็ไม้คืนที่สองเนี่ยฉันจะทำการคราฟเตียงอันต่อไปเลยนะ
ได้เลยอย่าลืมเปิดแมปให้ฉันด้วยนะแมปมันเล็กอ่ะ
อ๋อโอเคได้ได้เอ็นเจฉันว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยหาอุ้งเท้ากระต่ายก่อนดีกว่า
เดี๋ยวฉันกำลังเดินหาอยู่เจ้าจะหมาป่าหาดี
แถวบ้านนี่กระต่ายเต็มเลยนะแต่ไม่มีอุ้งเท้าสักอันเลยอ่ะ
อืมอืมนี่นี่เน่
อุ้ยโอเคฉันได้แล้วอุ้งเท้ากระต่าย
โอ้ยฉันยังไม่ได้เลยอ่ะกระเป๋าเต็มแล้วเนี่ย
เอ็นเจเธอต้องได้อุ้งเท้ากระต่ายก่อนหมดวันนี้นะ
โอ้ยชิกกี้นะกดดันอย่างนั้นเหรอ
<laughs> กดดันอีกแล้ว
โอ้ยโหยกระต่ายมีตั้งเยอะทำไมถึงไม่ได้เลยไม่เข้าใจ
ฉันกำลังพยายามหาให้เธออยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่เจอเลยอ่ะ
ยังไม่มีค่ะโอ้ยจะร้องไห้แล้วอ่ะชิกกี้โอ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยถ้าเธอไม่ได้กระเป๋านี่ยาวเลยนะ
ชิกกี้สังเกตดีๆเราได้พริกหยวกตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ
โอ้มีคนกุกพริกหยวกสินะ
โอ้ยอย่างนี้เนี่ยเจ๋งแจ๋วว่ะ
แจ๋วเลยอุ้ยมีคนเก็บพริกมากลับบ้านกลับบ้านมาด้วยเจ
นี่โอ้ยอุ้ยกระต่ายขาดแคลนแล้วเนี่ยเลื่อนแมปไปหมดแล้วแต่ไม่มีสักอันเลยเหรอ
โอ้ยฉันเอาเวลานี้ไปแบบว่าตามของหาเหล็กดีกว่า
โอ้ เออโอ้ยหาความรักความเมตตา ไม่มีเลยอ่ะอุ้งเท้ากระต่ายถ้าฉันไม่มีอุ้งเท้ากระต่ายฉันก็แลกไม่ได้นะสิ
ได้แล้วแหละโอ้ยล่ากระต่ายให้หมดแผนที่เลยเอ็นเจ
เอาละงั้นฉันจะพยายามหากระต่ายมันหมดแล้วเนี่ยโอ้มาอีกสองตัวก่อนจะเช้าขอหน่อยได้ไหมขอเธอฉันขอร้องล่ะอืมว้าไม่มีเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลย
โอ้ยน่าสงสารชะมัดเลย
ไม่เป็นไรฉันยังมีอีกตัวหนึ่งโง่มันจะมืดก่อนแล้ววะเนี่ยอืมไม่มีเชื่อไหมว่าฉันลากกระต่ายหมดแมปแล้วเนี่ย
ถามจริง
ไม่มีอ่ะ
ล่าเยอะขนาดนี้ยังไม่ได้อีกเหรอ
ชิกกี้ฉันฉันเศร้าอ่ะไม่มีเลยไม่มีเลยไม่ทันแล้ว
เฮ้ยแย่ชะมัดเลยแฮะ
โอ้ยเจ้าเด็กนี่เตะน็อตฉันหมุนอีกแล้วเนี่ย
<laughs>
ให้ตายเหอะ
เขาเรียกว่าเด็กเตะน็อตเอ็นเจ
เตะกระเด็นเลยนะเนี่ย
เอาแหละคืนนี้กวางน่าจะออกแล้วสินะ
ฉันคิดว่าน่าจะใช่
โอ้ยฉันยังมีของไม่พอสำหรับการแบบว่าคราฟเตียงอันต่อไปเลยอะ
เอาเหล็กไปใส่ใส่ใส่อยู่นะโอเคแมปกว้างขึ้นแล้ว
เยี่ยมเลย
ถ้าครับตัวนี้ได้ฉันน่าจะดีเลยนะเออเข็มทิศอ่ะ
โอ้โอเคเดี๋ยวฉันจะกลับไปคราฟให้เดี๋ยวนี้แหละ
มันไม่มี เลยหรือไงอะถามจริง
นี่เธอจะไม่ได้ขากระต่ายจริงๆหรอ
ฉันมาจากครึ่งแบบแล้วฉันยังไม่เจอเลยอะจิกกี้
โอ้เอ็นเจฉันเสียใจด้วยนะรอบนี้
สงสัยฉันจะเกิดมาดวงสวยนะรอบเนี้ยทานเฮ้ยได้ยินเสียงกระซิกกระซิกใครมากระซิกกระซิกแถวนี้
ไม่ต้องเสียใจไปนะ เอ็น เจ อย่างน้อยๆวันเนี้ยเราก็ได้เตียงอันที่สามมาแล้ว
เย้
ไวสุดๆไปเลยฮะ
ไหนเปิดกล่องดูซิว่ามีอะไรโอ้ยหมากัด
เฮ้ย เอ็น เจ เธอโอเคหรือเปล่า
โอ้ยหมาหมาจิกกี้จะจะตุยแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย เอ็น เจ เธออยู่ไหน
ฉันก็อยู่ไกลอยู่นะเฮ้ยสะดุดสะดุด
เอ็น เจ ระวัง
โอ้ยหมาเพียบเลยพอดีไฟฉายฉันหมดนะสิ
เอาล่ะฉันคราฟเข็มทิศให้เธอแล้ว
โอเคฉันเจอแล้วว่าเด็กอยู่ที่ไหน
ตีแล้วก็นาฬิกาบอกเวลาเธอจะได้รู้เวลากลับบ้านนะ
โอเคเออกระต่ายกระต่ายอืมโอ้ยได้แล้วหุยสักทีหนึ่ง
โอ้ยแต่ว่าลุงเขาไปแล้ว เอ็น เจ
เอาละสงสัยจะได้แลกชาติหน้าสมังฉันเนี่ยให้ตายเถอะ
อย่างน้อยๆก็ได้เก็บไว้เก็บไว้
อืมโอเคกระเป๋าฉันมีอยู่แค่เนี้ยจิตใจฉันทำด้วยอะไรเอาเป็นว่าฉันกินก่อนก็แล้วกัน
เป้าหมายต่อไปของฉันนะ เอ็น เจ ตอนเนี้ยฉันจะต้องหาแคมป์ของพวกชนเผ่าเพื่อเก็บอัญมณีอ่ะ
โอเคสู้ๆนะ
ฉันต้องการทั้งหมดสามอันเลยนะเนี่ยโอ้เดี๋ยวนะถ้ามันหมีขาวด้วยนะ เอ็น เจ ฉันเจอหมีขาวด้วยแหละ
จัดการเลยจิกกี้
ฉันยังไม่เคยสู้กับหมีขาวเลยเอาเป็นว่าฉันจะเลี้ยงหมีขาวไว้แล้วกันฉันจะไม่ฆ่ามัน
อ๋อโอ้ยเจ้าหนูกำลังไปช่วยเด็กอยู่นี่นะ
โอ้แจ๋วเลยสิถ้างั้นน่ะ
ใช่แล้วงั้นฉันปล่อยให้เจ้าหนูไปช่วยเด็กแล้วกันส่วนฉันมาเปิดนี่กระเป๋าเต็มแล้วเนี่ยแป๊บๆอ่ะ
เปิดแมปไปเรื่อยๆแล้วช่วยตามหาพวกแคมป์ของโจรหน่อยสิ เอ็น เจ
โอเคงั้นแป๊บนึงนะชิกกี้ฉันขอเปิดกล่องก่อนเพื่อจะเจอกระเป๋าที่ใหญ่ขึ้นน่ะ
ว่าแต่เธอได้ขวานดีหรือยังอ่ะ
ฉันได้ขวานดีแล้วเหลือแต่กระเป๋าอ่ะไม่ได้เลย
โอ้โหแล้วกระเป๋าที่สำคัญที่สุดเลย
ก็ใช่น่ะสิ
สำหรับนักเดินทางอย่างเธอซะด้วยโอ้โห
ปึ๊บปึ๊บไหนดูสิว้ายแม่หกตกใจหมาป่าอยู่ในตู้โอ้ย
หมาป่าอยู่ในตู้
หน่อยเน่โอ้ยกัดฉันได้อย่างไรจากที่ไกลๆฉันไม่มีของแล้วว่ากระเป๋าฉันก็เต็มแล้วฉันต้องกลับบ้านก่อนแล้วล่ะชิกกี้
อุ้ยไอ้เจ๊ฉันเจอกระเป๋า
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
เฮ้ยอ่าฉันอยู่ส่วนบนสุดเลยคนที่อยู่ข้างบนสุดคนเดียวเลย
โอ้ โอเคฉันกำลังจะไปหา
เดี๋ยวฉันจะหิ้วไปให้ระหว่างทางนะ
โอเคเฮ้ยฉันเจอหิมะด้วย
อ๋อเธออยู่ตรงหิมะสินะฉันเห็นแล้วหิมะ
อ่ะอยู่ไหนอะ
ไหนอะเอ็นเจนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ฉันเห็นแล้วเฮ้ยชิกกี้โอ้
โอ้โหเอาไปเลยดีดีดี
ยกระเป๋ากระเป๋า
<laughs> เอาไปนี่
ไปเอ๊ะกระเป๋ากระโดดหนีเฉย <laughs> โอ้ยเขายังชั่วสบายใจ
มีกระเป๋าใช้ก็สบายใจแล้วแบบนี้
ใช่แล้ว
เอาแหละได้เวลาชิ่งเปิดแมปต่อ
มาเฮ้ยจะมืดแล้วนี่นะ
อย่าไปกลัวความมืดก็แค่ความมืดถ้าเรามองเห็นมันก็ไม่ใช่ความมืดนี่เป็นไง
นี่จะมองไม่เห็นนะสิประเด็นนะ
อ้าวซวยละ
มืดไม่พออาจจะโดนกวางสวบตาด้วยนะเนี่ยในหอคอยนี่คืออะไรขอขึ้นไปดูหน่อย
ว้าวตอนกลางคืนแล้วฮะฉันไม่เคยกลัวตอนกลางคืนเพราะฉันคือความมืดยังไงล่ะ
โยสุดยอด
พูดอะไรของฉันเนี่ยฉันไม่เข้าใจตัวเอง
ฉันพยายามจะเข้าใจนายอยู่แต่ฉันก็บอกว่านายก็ดูเท่ดีนะจิกกี้
พูดเท่ๆไปงั้นความหมายไม่ต้องเอ๊ะได้ยินเสียงเหมือนกวางอยู่ใกล้ๆเลยฮะ
อืมคิดมาก
ว้าว
<laughs> โอ้ยฟังจากเสียงรู้แล้วไม่ได้คิดมาก
แต่กวางคืนแรกๆมันวิ่งตามเราไม่ทันหรอก เอ็น เจ ชิวๆเลย
ใช่ไหมล่ะยิ่งเรามีนี่นะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยฉันทำโอ้ยโดนข่วนไปหนึ่งทีเฮ้อ
แล้วไหนบอกตามไม่ทัน
โอ้ยฉันทำถังน้ำมันตกฉันก็เลยแวบกลับไปเอาเลยสิ
อ๋ออย่างนี้เนี่ย
หิวของหิวน้ำมันของมันดีทิ้งไม่ได้ฉันบอกเลย
เอออันนี้ของที่ฉันจะเออ
กลับมาถึงแคมป์เออโอ้โห
โอ้ยได้ยิน โอ้ยได้ยินเสียงดังชิ่งเลยหลังแบะเลยนายอะ
โอ้ยคนหลังเหวอเลย เอ็น เจ
แล้วไหนบอกวิ่งตามไม่ทันโดนไปเชิงหนึ่งแล้วอะ
เอาแหละไหนมาดูซิเราจะได้โอ้โหหูนี่ฉันเอาของมาเต็มเลยไปรอบเดียวกลับมาฉันบอกเลยนะแคมป์ไฟเวลห้าแน่นอนรับไป
ป้าบอย่าบอกนะโอ้ยสุดยอดเฮ้ยฉันไปดูไปดูเด็กคนที่สองคนที่สามไกลเอาเรื่องงั้นไปล่ะปูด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 โอ้ยเห็นเหล็กมาแบบเก็บเหล็กแป๊บหนึ่งฉันเจอห้องน้ำชิกกี้นายปวดคลี่หรือเปล่า
ทัวทุย โอ้ฉันยังไม่ปวดคลี่อ่ะเธอเข้าไปก่อนเลย
ได้เลยฉันทำทุกแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ยมันใช่เวลาแวะทำทุกข์ไหมเนี่ยเอ็นเจ
ไอ้ฉันหลอเล่นนะฉันมาหาของตั้งหากหรอ
โอ้นั่นไงตึกตึกอะไรเนี่ย
ตึกตระเรือดึกตึกตระเรือดึกตึกตระเรือดึกตึก
เอ้ย
ได้แหละของนายเลยชิกกี้
เธอนั่นแหละเป็นคนเล่น
เอ้ย
มันคือ
ตองหัวเปล่า
สตรองโฮใช่แล้วแหละอีกห้านาที
แต่ว่านายอยู่ใกล้ๆฉันฉันอยู่ในส้วม
<laughs> อ้าวเรามาทางเดียวกันเหรอเนี่ย
อ่าใช่แล้วล่ะโอ้โหได้มาแล้ว
ได้อะไรมาเจ
ได้กุญแจไปช่วยเด็กไงชิกกี้นายวิ่งผ่านนั้นไปเมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ โอ้ยฉันเห็นถ้ำเด็กอยู่แต่ว่าฉันชิลมากเลยฉันไม่สนใจเด็ก
โอ้โหนายมาดูนี่ดีกว่าชิกกี้มีกล่องด้วยนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหมาจะกัดตูดฉันหมาจะกัดตูดฉัน
หมาแค่กัดตูดนายนะก็แค่ยอมให้มันกัดตูดไปมันก็แค่นั้นเองนะชิกกี้
เอ็น เจ มันใช่แค่นั้นที่ไหนเรา
โอ้ยเราไม่มีเหล็กแล้วชิกกี้เอาเหล็กไปเยอะๆนะหอคอยนี่ขึ้นไปได้ยังอ่ะ
อ๋อคอยไหนอันเดียวกันกับฉันหรือเปล่าเดี๋ยว เอ็น เจ
หอคอยใกล้ๆ stronghold
เฮ้ย เอ็น เจ ฉันเจอแคมป์เอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวฉันตามไปชิกกี้รอแป๊บ
โอ้เร็วฉันอยู่คนเดียวไม่ได้ฉันสู้มันไม่ไหว
โอ้โหแล้วมาได้โอ้ยชิกกี้ฉันเปิดได้ gem เขียว
เฮ้ยโอ้โหโชคดีเกิน
โอ้โหจิตใจเกิดมาเพื่อเธอจริงๆสีทอง
กล่องสีอะไรสีทองใช่ไหม โอ้ยมีโอกาสได้น้อยนะน่ะโชคดีชะมัดเลยแฮะ
ว้าวทำไมไม่ได้คู่ไหนบ้างเลยนะถ้ามาแล้วชิกกี้แต่นายบอกอยู่คนเดียวไม่ได้นะจัดการเรียบเลยนะน่ะ
อู้นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยตกใจหมดแล้ว
ยังมีอยู่ชั้นบน เอ็น เจ ยังไม่หมด
เก็บไปด้วย
ว่าแต่ชั้นบนมันขึ้นทางไหนแล้วเนี่ย
เพราะว่ามันตันอยู่ยังไงล่ะมันก็เลยขึ้นไม่ได้
โอ้ยโอ้โหฉันอยากได้อะอยากได้เออต่อต่อตัวขึ้นไปได้ไหม เอ็น เจ ต่อตัว
เอาได้ลองดู
นี่นี่นี่มันมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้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 อะไร เอ็น เจ กระโดดเหยียบหัวฉันขึ้นไปเลย
เฮ้ย
โอ้ยโหแบบนี้ก็ได้จริงด้วย
เฮ้ย ว้าวพวกเรานี่มันสุดยอดเลย
ขึ้นไปเคลียร์เลย เอ็น เจ
ประเด็นคือบ้านวันนี้โดนบุกอะ
โอ้ยไม่เป็นไรที่บ้านเรามีตั้งกี่คนน่ะ
โอเคไหนดูสิ
เราเอา gem กลับไปดีกว่า
เออเอาล่ะที่เหลือก็คือโอ๊ยฉันจะกระโดดไปฝั่งนู้นได้ยังไงชิกกี้มันตันแล้วขึ้นไปไม่ได้
เฮ้ยทางขึ้นอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่ตายเถอะสุดท้ายก็ไปไม่ได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวลองขึ้นตรงนี้ดูก่อน
บันไดได้ไหม เฮ้ยจริงๆแล้วบันไดมันน่าจะปีนได้หรือเปล่า
โอ้มืดแล้วอ่ะ
โอ้ยกลับบ้านดีกว่า เอ็น เจ ถ้างั้นอะ
ได้ยินเสียงไหมฉันว่าได้ยินอยู่นะ
ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ว่าฉันได้ยินเต็มหูเลยอ่ะ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีตัวอะไรวิ่งตามทั้งนั้น เอ็น เจ
อืมชิกกี้
ไม่มีไม่มี เอ็น เจ ไม่มี
นายเหมือนกำลังหลอกตัวเองอู้ฉันว่าเจ้านูบตัวเดียวก็จัดการได้ละ
ใช่แล้วปกติเจ้านูบคนเดียวก็ปกป้องฐานได้แล้วอะ
ใช่แล้วแต่เจ้านูบอยู่นี่ละสิชิกกี้
อ้าวเฮ้ยเจ้านูบอยู่ข้างนอกบ้านแล้วที่บ้านล่ะ
ก็น่าจะเหลือสองคนโอ้ no หมดไปดี
ฉันกำลังกลับบ้านอย่างรวดเร็วปูดปูดมาเลยกลับมาแล้วอ๋อแต่ว่าคืนแรกมีแค่สองตัวนี่นะ
เออ ได้แล้วเอานี่ยัดเข้าไปส่วนเจมเขียวฉันวางวันนี้ชิกกี้นายอย่าลืมครับเตียงนะ
โอ้จริงด้วยเดี๋ยวนะมันยังคราฟไม่ได้สิ เอ็น เจ เราต้องการ gem ตั้งอีกตั้งสองอันน่ะ
โอ้จริงด้วยเยเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้นี่เลยเปิดแบบให้มันเต็มก็น่าจะดีขึ้นนะเนี่ย
โอเคถ้าอย่างนั้นเป้าหมายของเราคือการเปิด map ก่อนแล้วกันถ้างั้นจุ๊บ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 อือหือโอ้ยนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ยเอ้ยอย่านะอย่านะของของฉันของของฉัน
โอ้โห ของเพียบเลย เฮ้ย ป้าบไปละ
เฮ้ยเอ้ยหนังอัลฟาฉัน <laughs> ขโมยกันแบบนี้เลยเหรอ
ขโมยที่ไหนชิกกี้ฉันแค่ยืมเฉยๆก็ไว้หาเจอเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวคืน
ยืมแล้วคืนเมื่อไหร่ เฮ้ยได้ที่ไหนเล่า
โถ่เอ้ยนายไปเอามาจากไหนอ่ะ
ก็ไปตีอัลฟามาแล้วมันก็ร่วงมาพอดี
อ๋อนี่ไงมันมีอีกอันหนึ่งอ่ะ
อุ้ยของใครเลยโอ้
โอ้ยลุงมาพอดีเลย
ว้าวว้าวของใครไม่รู้หยิบไปแลกก่อนแล้วจังหวะนี้ <laughs> เฮ้ยหนังหมีหมีของใครของใคร
โอ้ของฉันอย่าอย่า
<laughs> โอ้ยหนังหนังอัลฟาหนังอัลฟาของใครไม่รู้ขอก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับของฉันขาดแค่หนังหมีแล้วตอนนี้ไม่มีหนังหมีอ่ะ
กระเป๋าอันนี้ได้ไหมแล้ว โอ้โหดูแต่ละอย่างฉันมีหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้โหแล้วฝนมาตกวันนี้โอ้โหแล้วจะเติมให้เต็มอยู่แล้วอีกนิดเดียว
ทำไมคุณลุงเขาไม่ให้ฉันแลกกระเป๋าใหญ่อะชิกกี้สวยละสิฉันไม่มีกระเป๋าใหญ่สุดอะ
อ๋อของฉันก็ไม่มีเหมือนกันนะเอ็นเจเหมือนคุณลุงรอบนี้จะเกลือๆนะรู้สึก
ก็นั่นน่ะสิสงสัยคุณลุงรอบนี้ไม่มีทุนพอ
คือว่าแคมป์ไฟจะเต็มอยู่แล้วแต่ฝนมันดันมาตกวันนี้อ่ะเอ็นเจอย่างเซ็งเลย
เฮ้ยทำยังไงดีล่ะ
แล้วกำลังพยายามตัดต้นไม้ยัด biofuel แบบรัวๆเลยตอนเนี้ย
โอเคฉันก็ยังไปช่วยเด็กคนสุดท้ายไม่ได้สินะ
จุบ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 ถ้าฉันแบบว่าเติมเชื้อเพลิงสู้กับฝนที่ตกได้มันก็อาจจะไปได้แหละเอ็นเจ
อืมงั้นฉันจะพยายามมองหาสิ่งที่เรียกว่าถ่านโอ้หยุดแล้วชิกกี้
โอเคถ้าอย่างนั้นแล้วก็เต็มแน่นอนรอบเนี้ย
อุ้ยได้ถ่านเยอะเลยเนี่ยในถ้ำเนี่ย
เต็มแน่ฉันบอกเลยรอบนี้เต็มแน่นอนมาแล้วใส่เข้าไปใน biofuel จุบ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 เฮ้ยขาดอีกแค่นิดเดียวเฮ้ยมันไม่เต็มสักที
เดี๋ยวก็เต็มนะฉันมั่นใจได้มาอีกแล้ว bandage มันบ่งบอกว่าฉันใกล้จะตายนะเนี่ยใครวิ่งตามฉันมา ใครวิ่งตามฉันมา ใครวิ่งตามฉันมาฉันไม่รู้
โอเค เต็มแล้วเอ็นเจ
เจ๊งแจ๋วโอ้ยมาเต็มอะไรต่อดี
เดี๋ยวนะ ใครเอาถังน้ำมันมาทิ้งไว้ตรงเครื่องคราฟเนี่ยมันมีตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
โอ้โห
ถ้าฉันยัดอันนี้ลงไปก่อนหน้านี้มันก็เต็มไปนานแล้วโอ้โหให้ตายเถอะไปวิ่งตัดตั้งนาน
มองไม่เห็น ใครกันนะฉันว่า
ถังน้ำมันต้องเอาไว้ในนี้ครับผมทุกคน
โอ้เอ้ย ไปตัดสตาเหลือกเลย
ตาเหลือกสุดท้ายมีถังน้ำมันวางอยู่ข้างๆเฮ้อ
เจ๊เก้ไปช่วยเด็กคนสุดท้ายกันเถอะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวเรามาลุย
ว่าแต่เด็กคนสุดท้ายอยู่ตรงไหนเอ็นเจ
อย่างอื่นทีหลัง ฉันคิดว่าน่าจะอยู่นู้นเลยนะแบบว่าทางทิศอี
ทิศ E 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 ทิศ E
ใช่ อี โอ เย อี เอ เย
คืออะไรอะ เอ็น เจ
อาทิตย์ อี ไง
E I U O O U
อืมแปลกๆทิกกี้พูดอะไรของนายเนี่ย
เธอไม่เคยเรียนตอนเด็กๆเหรอ E I U O U
รู้จักแต่อุยอาอุยอาอุเอ
ไม่ต่างอะไรจากฉันเลย เอ็น เจ
ให้ตายเถอะคือการสอนสำคัญมากนะเนี่ย
โอ้ยเหมือนฉันโดนอะไรกัดสักอย่างหน้าตาเหมือนหมีฉันตายแน่เลย เอ็น เจ ซวยแล้ว
ไม่ใช่หน้าตาเหมือนมันคือหมีชิกกี้
โอ้ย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 ฉันกำลังหิวของฉันไม่สามารถทิ้งของไว้ได้สักชิ้นเดียวฉันบอกเลย
แล้วนายก็จะตายอยู่ตรงนั้นแหละอุ้ยฉันเจอกล่องดำ
อืม อุ้ยโอ้โห
กล่องดำกล่องดำกล่องดำเปิดมามีอะไรเปิดมามีอะไรตุ้มเฮ้ยเพชรเขียวกับโล่ชิกกี้
โอ้ยได้โล่เหรอ
อุ้ยฉันได้โล่อืมสบายละฉันแต่ปกติฉันไม่ใช่สายแทงอ่ะฉันเป็น assassin ฉันจะถือโล่ไปทำไม
เอาโล่มาให้ฉันใช้ก็ได้ เอ็น เจ
โอเคตามฉันมาเลย
อยู่ที่ไหนนะ
ฉันอยู่ที่ไหนล่ะชิกกี้
เอ็นเจ อยู่ที่ไหน
อุ้ยฉันได้ถังน้ำมันมาเยอะมากเลยอ่ะ
ฉันก็ได้ถังน้ำมันโอ้โหฉันเปิดกล่องได้เจมสีแดง
เฮ้ ยฉันเหลืออีกอันหนึ่งแล้ว
เฮ้ย ใช่แล้วแค่บุกที่ไหนสักที่หนึ่งก็ครบแล้วเอ็นเจ
เจ๋งแจ๋วไปเลยอ่ะแต่ประเด็นคือเป้าหมายเราคืออะไรนะเมื่อกี้เหมือนลืมไปแล้ว
เอ็นเจเธอจะไปช่วยเด็ก
อ๋อใช่ฉันมาถึงแล้วล่ะ
เอ็นเออเออเอ็นเจเธอช่วยเด็กคนเดียวไหวไหมอ่ะฉันจะไปบุกไอ้เมื่อคืนนี้ที่เราทิ้งไว้อะเจมอ่ะ
ปุ้ยก็ได้อยู่ละมั้งดูจากทรงแล้วอ่ะ
เพราะว่าถ้าเธอช่วยเด็กได้แล้วฉันได้เจมมาก็จะครบทั้งเตียงครบทั้งเด็กในวันนี้เลยเธอพอจะจำได้ไหมทางไหนที่มันแบบว่าเออเป็นที่ที่เราไป
โอเค ได้ถามฉันเหรอ
ใช่ใช่ใช่ฉันลืมว่ามันอยู่ตรงไหนนะ
ฉันจำไม่ได้จิกกี้
โอ้โหสวยแล้วแบบนี้ฉันวิ่งมาถูกไหมเนี่ย
ฉันหวังว่านายจะทำถูกริมริมมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ใช่แต่ว่ามันทิศไหนแล้วเนี่ยน่าจะเป็นอันโอ้อันนี้หรือเปล่าใช่ไหม โอ้ใช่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 ฉันมาถูกทางแล้วโอ้รอดไป
ยังไม่หมดอีกเหรอมีอ๋อตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยมันจะตอนกลางคืนแล้วนี่นา
โอ้ยไม่นะจะช่วยได้อยู่แล้วเชียวฉันจะต้องเอาเด็กกลับไปคืนนี้ให้ได้
เราจะต้องเอาเจมกลับไปคืนนี้ให้ได้
ได้แล้ว
เฮ้ยโอ้โหได้เร็วกว่าฉันอีก
เอาล่ะเอาเด็กกลับมาก่อนแล้วค่อยเปิดกล่อง
ไม่แต่มาตอนกลางคืนแล้วนะเราจะรอดไหมเนี่ยเอ็นเจ
โอ้โหทำไมได้ถังแก๊สเยอะขนาดนี้ฝนตกตอนนี้แคมป์เราเต็มแล้วใช่ไหมอ่ะโอ้ย
เหมือนว่าจะใช่นะ
เนื้อเต็มเลยชิกกี้เสียดายมากเลยจะไม่มีกระเป๋าใหญ่อ่ะน่าสังเกตไหมว่ารอบนี้เราไม่ค่อยเจอหิ่งห้อยกันเลยอ่ะ
อ๋อก็จริงแฮะ
มันเติมไฟฉายไม่ก็ได้โอ้ยตามใครอยู่เนี่ยฉันตามตูดฉันตามตูดกวางอยู่แล้วกวางตามตูดใคร
<laughs> โอ้แสดงว่าฉันปลอดภัยสินะได้เจมมาแล้วเอ็นเจ
พูดเจ๊งแจ๋วแต่ฉันอยากรู้ถ้าไม่เห็นกวางมันวิ่งตามใครเลยอ่ะ
อ้าวอาจจะมีคนวิ่งอ๋ออาจจะเป็นเจ้าหนูแบบวิ่งเร็วๆหรือเปล่า
อ๋อเป็นไปได้เฮ
เอาล่ะได้เวลาวิ่งกลับบ้านแล้วได้เจมมาครบถ้าฉันถึงบ้านก่อนก่อนที่อ่าก่อนที่ฉันจะตายนะนะ
ตอนนี้เป็นตาฉันเด็กไปไหนแล้วอ่ะที่เช้าเด็กมาใช่ไหมเนี่ย
เอ็นเจเธออุ้มเด็กมาใช่ไหม
ฉันมั่นใจว่าอุ้มมาแต่ตอนแต่เด็กหายไปไหนอ๋อนี่หรือเปล่าทำไมเดินติดอีกแล้วอ่ะ
หรือว่าเธอเปิดกล่องแล้วเธอไม่ได้อุ้มเด็กมาหรือเปล่า
ไม่ใช่เด็กอยู่นี่จริงๆนะนี่ไงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผนกเรียบร้อยผนวกผนวก
จุบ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 
เด็กกางเต็นท์ไม่ได้เด็กติดมา
ว้าเด็กติดบั๊กอะไรวันนี้ล่ะเนี่ย
ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี
โอ้ยเดี๋ยวนะเราขาดไม้เราขาดไม้เอ็นเจเฮ้ย
โอ้ยโหยเด็กไม่กางเต็นท์สักที
เราไม้ของฉันก็ไม่ครบสวยแล้วสรุปว่าเราจะไม่สำเร็จเหรอ
ไม่นะ
ไม่นะไม่พอไม้ไม่พอไม
โอ้ยจิกกี้โอ้
่
ย
แล้วเด็กแล้วเด็กอะเด็ก โอ้โหเพิ่งจะขึ้นในตอนเช้าอย่าง
ฉันอยากจะร้องไห้อยู่ตั้งนานไม่กางเต็นท์สักที
เด็กไม่ยอมกางเต็นท์มากางเต็นท์ตอนเช้าเศร้าไหมล่ะ
เจ้าเลย
โอ้โหเราไม้ฉันขาดแค่แบบนิดเดียวก็จะได้อยู่แล้วให้ตายเถอะ
โอ้ยเซ็งเลยฉันโอ้ยเจ้านุ๊กทำการปลูกของอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยฉันหิวข้าวฉันหิวข้าวฉันกำลังหิวข้าวโอ้โอ้โอ้
นี่เลยนี่ตรงนี้ตรงนี้มี ข้าวโพดข้าวโพด
โอ้ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดโอ้รอดตาย
เอาล่ะเราช่วยเด็กครบสี่คนเป็นที่เรียบร้อยงั้นส่วนที่เหลือฉันไปหาของเปิดแมปดีกว่า
ส่วนฉันกำลังครับเตรียมเดี๋ยวรอแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นเอ็นเจ
โอ้ยปะปนมันมันเออ
มาแล้วมาแล้ว
เออ
เอาแหละได้ไม้มาครบแล้วแล้วก็นี่ครับเตียงสำเร็จแล้วเอ็นเจ
ว้าวเท่านี้เราก็ครบแล้ว
ปังปักลงไปแบบนี้ครบสี่เตียงครบเด็กสี่คนโอ้ my god ที่เหลือก็ต้องเอาชีวิตรอดไปถึงวันที่เก้าสิบเก้าก็ถือว่าสำเร็จแล้วเอ็นเจ
โอ้ย easy เลยจิกกี้โถ่เอ้ยแค่นั้นน่ะ
วู้ เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ็นเจฉันเห็นพวกของเรากำลังโดนหมีขาวไล่ฆ่าอยู่คือว่าเขาเล่นอะไรกันหรอตอนนี้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อสงสัยหน้าทางน่าจะวิ่งไล่จับกับหมาเฉยๆหรือเปล่าเอ็นเจ
สงสัยจะใช่
โอ้โหไอ้
อ้
แปลกๆทำไมเล่นไล่จับกันแรงจังเลยถึงตายเลยล่ะเนี่ยเธอว่าฉันควรจะช่วยไหมอ่ะหรือว่าเขาวิ่งเล่นไล่จับกันเฉยๆโอ้ยโอ้โหโอเคเดี๋ยวช่วยเลยแป๊บนึงเออจริงๆแล้วหมีมันก็ถึกเหมือนกันนะเนี่ยหมีขาวเอ็นเจตอนนั้นเธอสู้คนเดียวได้ไงเนี่ย
แปลกๆแต่ว่านายควรจะช่วย ฉันเก่งฉันเก่งฉันเก่ง
เออโอเคฉันเข้าใจละประเด็นคือมันวิ่งเร็วมาก
โอ้ยเดี๋ยวคุยลืมไปคืนนี้ตาแดงด้วยแล้วทำไมอะเราโดนบุกอยู่ทำไมไม่ไปแคมป์ล่ะวู้ฮู้และตอนนี้พวกเราก็อยู่ครบเก้าสิบเก้าวันไปที่เรียบร้อย
บอกเลยว่า easy สุดๆโอ้โห achievement นี่จริงๆก็ไม่ยากนี่นะแค่มีห้าคนก็ทำได้แล้ว
ก็นั่นน่ะสิ
เอาแหละก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม
ใช่แล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย